เพื่อนๆเคยเจอไหมครับ ว่าทำไมพนักงานร้านอาหาร ถึงต้องถ่ายสลิปจากที่เราโอน เวลาที่เราไปใช้บริการ ในร้านอาหารหรือร้านค้าต่างๆแล้ว ตรงนี้ เพราะอะไรนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton five ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแก้ปัญหากันครับว่าทำไมพนักงานถึงต้องชอบถ่ายสลิปเวลาที่เรามาใช้บริการร้านอาหาร แล้วก็ ขอถ่ายสลิปขอถ่ายภาพตอนที่แบบโอนแล้วนะครับ ในปัญหาตรงนี้ที่เจอนะครับ แล้วก็ได้พบโดยส่วนใหญ่นะครับ ก็คือพนักงานเนี่ยเขาต้องการที่อยากจะถ่ายว่าถ้าลูกค้าคนไหนที่จะต้องแบบสแกนจ่ายเงี้ยเขาก็จะต้องถ่ายตัวสลิปไว้เพื่อ ให้รู้ว่าในวันนั้นนะครับเขา มีบิลรายการเนี่ย กี่รายการ แล้วเขาถึงจะทำการรวบรวม รายการของเขาขึ้นมา แล้วก็มานับยอดมาเขามาบวกมาหาว่าในวันนั้นเนี่ย เขาใช้ เขาได้เงินเท่าไหร่ แล้วมีสลิปกี่ใบเพื่อเอาไปยืนยันแล้วก็ไปอ้างอิงกับการที่เราจะไปทำบัญชีตอนปิดร้าน คราวนี้ในสิ่งที่เราอยากจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ก็คือเราจะทำ LINE OA เพื่อให้พนักงานคนนั้นนะครับทำหน้าที่หรือปฏิบัติในลูปเดิมของเขานี่แหละ แต่ระบบตรงนี้จะมาช่วยก็คือว่าสิ่งแรกก็คือให้เขาได้รู้ว่าในวันนั้น มีสลิป ในการส่งเข้าไปเนี่ย เท่าไหร่ แล้วการที่มีคนสแกนนะครับ แล้วก็ทำให้มีการส่งแจ้งเตือน เข้าไปถึง ผู้ประกอบการ หรือ แจ้งเตือนในกลุ่มที่ มีการทำงานแบบเป็นกะกัน ก็จะได้รู้ว่าในวันนั้นมีสลิปเข้า ตรงกันไหม อารมณ์ประมาณนี้เลยก็คือเราจะใช้ LINE Chatbot Chat นะช่วยนะครับ แล้วก็ให้ผู้ประกอบการสามารถเช็คแบบออนไลน์ ได้เลยในทันทีที่ต้องการอยากจะดูว่าอ่าตอนนี้เท่าไหร่แล้วมีรายการใครเป็นคนสแกนเข้าไปเห็นชื่อเห็นประวัติ หรือเห็น log ในวันนั้นนั่นเองนะครับ จากที่เห็นในหน้าจอตอนนี้นะครับ ผมทำ LINE OA ที่เป็น Mock up ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาให้กับร้านค้าตรงนี้ขึ้นมาอยู่ โดยมี action เพียง สอง แบบนะครับ ในสิ่งนี้ก็คือ list menu ในเรื่องของการที่เราจะถ่ายสลิปแล้วส่งเข้าไปในห้องแชท แล้วบันทึกสลิปเข้าไปในระบบ พร้อมกับการนับจำนวนสลิปที่ถูกส่งเข้าไป เราจะไม่ไปทำพฤติกรรมหรือไปเปลี่ยนพฤติกรรมของพนักงานที่ยังเคยทำในลูปนี้อยู่นะครับ แต่เราจะเข้าไปเสริมเพื่อให้เขาลดขั้นตอนในการที่จะเก็บร้านในการเคลียร์อ่ะเรามาดูต่อนะครับ ตรงนี้ที่เราเห็นอยู่ในสอง action นี้นะครับใน list menu ผมจะให้ดูตัวอย่างก่อนแล้วกันนะครับว่าเวลาที่เรามีสลิปเข้าไปแล้วเนี่ยตัวเขามันจะเข้ามาเท่าไหร่นะครับผมคลิกเข้าไปก่อน ตรงนี้เราจะดึงแบบที่เป็น real time ตอนนี้กำลังโหลดขึ้นมานะครับแล้วเราจะมองเห็นนะครับว่าตอนนี้ ที่เราเห็นอยู่นะครับนี่ก็คือภาพรวมก็คือว่าตอนนี้เรามีอยู่แปดรายการที่ถูก การถ่ายสลิปแล้วส่งเข้าไปแล้ว คราวนี้ผมจะเป็น พนักงาน ในการที่มีลูกค้าทำการสแกนจ่าย แล้วผมก็จะขออนุญาตลูกค้าขอถ่ายสลิปเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ที่เห็นอยู่นะครับก็คือนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ อันนี้คืออที่ลูกค้านะครับเป็นคน ถ่ายเป็นคนสแกนจ่ายไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะขึ้นสลิปของธนาคารแต่ละธนาคารที่เขาทำการสแกนหน้าร้านของเรา คราวนี้ LINE OA ของเรานะครับที่เห็นอยู่ที่หน้าจอเนี่ยแหละก็จะมาเปิดเพื่อ ถ่ายสลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะ คลิก แล้วก็ เดี๋ยวนะเลือกมาที่กล้องอ่ะเดี๋ยวผมลองคลิกไปก่อน สมมติว่าผมจะเปิดกล้องนะครับ ปุ๊บตอนนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าผมเริ่มทำก็จะมีตัวที่เป็นเรียกว่า Quick Reply เป็นการให้เราเลือกว่าเราจะ เปิดจากถ้าเปิดจากตัวที่เป็น ฝั่งที่เป็น list menu นะครับมันคือการเลือกภาพจริงๆมันคือใช้กล้องถ่ายนั่นแหละแต่ พอถ้าเราเรียกหรือส่งไปแล้วนะครับมันก็จะขึ้นในกรณีนี้ก็คือให้เราเลือกจากคลังรูปก็ได้หรือจะเปิดจากกล้องก็ได้เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเปิดจากกล้องนะครับแล้วก็ทำการสแกน ตัวสลิปนี้เข้าไป ผมเปิดขึ้นมาปุ๊บ อ้าวเปิดหน้าเข้าตัวเองซะงั้นอ่านี่ตรงนี้ ตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นแล้วว่านี่คือสลิปที่ ลูกค้าทำการจ่ายคราวนี้ผมก็ถ่ายเข้าไปเลย พอถ่ายเสร็จนี่คือพฤติกรรมเดิมที่พนักงานคนนั้นทำพอนี้ส่งเข้าไปในห้องแชทเลยครับ พอส่งเข้าไปในห้องแชทเท่านั้นแหละ ระบบก็จะทำการบันทึก เก็บเข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีการแจ้งเตือนออกมาว่ามีการบันทึกเรียบร้อยเห็นไหมครับก็จะขึ้นแล้วนะว่าบันทึก ใบสลิปเรียบร้อยพร้อมกับเตรียมในฝั่งถัดไปถ้ามีลูกค้าคนอื่นที่ต่อคิวเช็คบิลหรือจ่ายตังค์นะครับก็สามารถตรงนี้ได้ เมื่อสักครู่นี้ตอนที่เราเรียกตัว สลิปขึ้นมานะมันอยู่ที่มีอยู่ตอนนี้มีอยู่แปดรายการแล้วผมก็เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งรายการนะครับถ้าเราคลิกดูว่าจำนวนสลิปของธนาคารที่เขาโอนเข้าไปเนี่ยตอนนี้มีกี่รายการแล้วเข้าไปหนึ่งก็ควรที่จะต้องเป็นเก้านี่ตัวนี้ก็จะได้เห็นทันทีนะครับเจ้าของร้านนะครับก็ไม่ต้องอยู่ที่ร้านนะเขาอาจจะไปอยู่ที่สาขาอื่นแล้วเขาก็อยากจะมาเช็คดูว่าตอนนี้อ่ะที่นี่เป็นยังไงบ้างสาขานี้เป็นยังไงบ้างเขาก็สามารถที่จะคลิกแล้วดูจำนวนตรงนี้ได้เลยคราวนี้เมื่อกี้เราสแกนเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับระบบก็จะทำการแจ้งเตือนเข้าไปที่เจ้าของร้านนะครับหรือจะเข้าไปในกลุ่มที่มีพนักงานด้วยกันนะครับหรือเป็นผู้จัดการที่เขาจะต้องได้เห็นว่าตอนนี้มีสลิปการโอนมาเท่าไหร่แล้วและหน้าตาของสลิปเป็นยังไงนะครับอ่ะเมื่อกี้เราแจ้งเตือนกันด้วยการใช้ตัว LINE Notify ถอยหลังกลับไปนะครับผมจะกลับขึ้นไปดูที่ LINE Notify นะอ่ะนี่มาแล้วก็คืออันล่างนะครับที่ส่งเข้าไปก็จะเห็นภาพเลยว่าโอเคพนักงานคนนี้ถ่ายเข้ามานะครับก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆพร้อมกับรู้เลยว่าใครเป็นคนที่เอาข้อมูลนะครับถ่ายเข้าไปสามารถคลิกดูก็ได้ถ้าอยากจะดูอีกทีนึงก็คลิกภาพเพื่อดูได้เลยนะหรือจะดูที่ตัว Notify ที่ทำเป็นภาพออกมาแล้วตรงนี้ก็ได้แต่อยู่ที่ว่าเราจะให้แจ้งเตือนเจ้าของร้านหรืออยากจะแจ้งเตือนเข้าไปในกลุ่มที่มีผู้จัดการเพื่อจะได้มาเคลียร์บัญชีได้เร็วขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราทำเรื่องของการ ลดขั้นตอนใน Operation ให้พนักงาน เคลียร์ บิลตรงนี้ได้เร็วขึ้นนะครับอ่ะลองอีกทีถ้าสมมุติว่าผมเลือกจากในคลังรูปภาพที่ผมเผลอไปถ่ายรูปแล้วแต่ผมยังไม่ได้ทัน เอาเข้าไปใส่ในแชทเพื่อจะได้บันทึกนะครับก็สามารถเลือกเข้าไปที่ข้อมูลตัวเองได้เลยนี่แล้วก็กดส่งเข้าไปอีกทีนี่ประมาณนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรายการที่ถูกส่งเข้าไปถ้าบังเอิญพนักงานคนนั้นยังไม่ชินกับการที่เราจะใช้ LINE OA ยังไม่ได้ train หรือว่าเป็น พนักงานใหม่ขึ้นมานะตรงนี้ก็จะได้รู้ว่าอ่ะทำแบบนี้ได้นะก็เอาสลิปที่เราอ่ะถ่ายมาแล้วก็ส่งลงไปเพื่อจะได้เช็คยอดเข้าไปเมื่อกี้เก้าแล้วนะครับพอส่งเข้าไปเสร็จปุ๊บระบบก็ไปแจ้งเตือนอ่านี่ระบบก็แจ้งเตือนเรียบร้อยก็จะขึ้นมาพร้อมภาพก็จะได้เห็นว่าใครเป็นคนอัปโหลดจากนั้นก็ทำการ ดูว่าสลิปนั้นมีกี่ใบแล้วนะครับจากเก้าแล้วตอนนี้ก็จะกลายเป็นมีอยู่สิบ รายการแล้วนะครับของวันนี้ในหนึ่งใบนี้ เราสามารถมองเห็นได้นะครับว่าใครเป็นคนที่อัปโหลด ก็จะเห็นลิงก์รูปภาพจะเห็นว่าเวลาที่ส่งเข้าไป แล้วก็มีลำดับบอกนะครับว่าตอนนี้เท่าไหร่และจำนวนเท่าไหร่แล้วอันนี้ก็แล้วแต่ว่า สะดวกในการดูตรงไหนมันจะมีหลอกให้เราดูว่าใครเป็นคนอัพเข้าไปได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะได้เช็คข้อมูลตรงนี้ออกมาด้วย ตรงนี้ถ้าเห็นคิดว่านะครับในการทำงานนี้นะถ้าเพื่อนๆอยากจะประยุกต์ใช้นะครับแล้วอยากจะมาเอาแบบนี้มาลองทำแบบนี้บ้างนะครับก็เตรียมตัวได้เลยนะเพราะว่าเรากำลังจะเปิดคอร์สในเรื่องของการทำ demo ในการ Demo เนี่ยที่เราจะทำกันนะครับ แล้วก็ให้ไปใช้กับผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี หรือห้างร้านต่างๆนะครับ เพื่อจะได้ลดขั้นตอน มากมายเลยในการที่เราจะต้องมานั่งนับไม่ต้องมานั่ง เปลืองอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ต้องไปเปลืองแบบภาพที่เก็บอยู่ในเครื่องเรานะ แต่ให้ส่งเข้าไปที่ LINE Chatbot เลย เขาก็จะได้เคลียร์ต่อวันได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ หวังว่านะครับในแนวคิดและไอเดียนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครที่คิดว่าฉันนึกออกแล้วว่าจะทำยังไงแล้วก็ coding ได้นะครับ เป็นโปรแกรมเมอร์ไหนก็สามารถนำตรงนี้ไปได้เลย ส่วนถ้าใครนะครับที่ไม่ถนัดในเรื่องของการเขียนโค้ดหรือจะเป็นเรื่องของ Developer หรืออะไรอย่างนี้นะครับ เรามีวิธีนะครับในการที่จะทำให้คนที่เริ่มจากศูนย์เลย ไม่เป็นเลยสามารถใช้ ฟังก์ชันใน LINE OA ตรงนี้ มาช่วยเราได้ เตรียมพบกับคอร์สของเราได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน ถ้าถูกใจในคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันในคอร์สในการเรียนออนไลน์ระบบนี้ ฝากไว้ด้วย ดูจากเวลาแล้วก็น่าจะยาวนานพอสมควรไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ